ช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาย้อนดูผลงานรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหน่วยงานต่างๆนะครับว่ารอบ 6 เดือนที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วมาจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองนี่นะครับมีผลงานอะไรที่น่าสนใจโดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้มีการแถลงผลงานรอบ
ค่ะ อืม
6 เดือนบอกได้เลยนะครับว่าน่าสนใจทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นผลงานการระดมกวาดล้างปราบปรามยาเสพติดรวมไปถึงเรื่องของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าคดีออนไลน์ต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีการหลอกลวงแล้วก็ต้มตุ๋นสำหรับพี่น้องประชาชนนี่นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆผลงานเลยทีเดียวนะครับโดยทางตำรวจได้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและบูรณาการทุกด้านสำหรับทุกภาคส่วนด้วยครับ
ค่ะ อืม
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพันตำรวจโททะเทพชัยชาญบุตรและพันตำรวจโทหญิงนพวรรณปัญญารองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกันแถลงตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ได้มีการมอบหมายให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลโดยเฉพาะด้านอาชญากรรมที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนด้านคดียาเสพติดคดีออนไลน์บังคับใช้กฎหมายอย่างเฉียบขาดจริงจังบังคับใช้ทุกมาตรการทางกฎหมายยังคงนโยบายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 10 ข้อโดยเฉพาะการพิทักษ์เทิดทูนและเทิดพระเกียรติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์การยกระดับการบริการประชาชนแก้ไขปัญหาอาชญากรรมที่สร้างความเดือดร้อนต่อประชาชนแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติและอาชญากรรมออนไลน์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการแถลงผลการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับจนถึง 31 มีนาคม 2566 มีหลายข้อเลยนะครับเริ่มกันที่ข้อแรกก็คือเรื่องของการกวาดล้างอาชญากรรมข้อนี้แยกย่อยนะครับ 1.1 ก็คือผลคดีอาญา 4 กลุ่มจำนวนคดี 422,831 คดีสามารถจับกุมได้ 392,693 คดี 1.2 นะครับเรื่องของผลระดมปราบปรามอาชญากรรมระดมกวาดล้างอาวุธปืนช่วงก่อนการเลือกตั้งก็คือ 18-25 มีนาคมที่ผ่านมาสามารถจับกุมได้ 3,116 รายยึดของกลาง 67,980 รายการระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์ปีนี้นะครับตั้งแต่ 29 มีนาคมจนถึง 10 เมษายนจับกุมอาชญากรรมทั่วไปกว่า 15,707 คดี มีผู้ต้องหา 16,670 คน และอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1,284 คดี มีผู้ต้องหา 1,272 คนนั่นเองครับ ข้อแรกผ่านไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 2 กันบ้าง ข้อ 2 ก็คือการป้องกันปราบปรามยาเสพติด แบ่งเป็น 2.1 นะครับ ผลการจับกุมคดียาเสพติด 152,231 คดี มีผู้ต้องหา 153,315 คน ยึดทรัพย์ของกลาง 620 ล้านบาทนี้ครับ ไปกันที่ข้อ 3 นะครับ การปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 3.1 จับกุมผู้ต้องหารวม 332 ราย มูลค่าความเสียหาย 3,638 ล้านบาท อายัดเงินได้นะครับกว่า 449,190,000 กับอีก 107 บาทค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไปกันที่ข้อ 4 กันต่อนะครับคุณผู้ชมเรื่องของการจราจรก็แบ่งเป็น 4.1 มีการลงนาม MOU กับทางกรมการขนส่งทางบกอันนี้หลายคนน่าจะจำกันได้ เพื่อที่จะเชื่อมโยงข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายจราจรทางบกลดการกระทำผิดกฎหมายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนโดยกำหนด 2 มาตรการนะครับก็คือ 1. การตัดคะแนนความประพฤติซึ่งเริ่มไปเมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาก็คือดีเดย์ช่วงหลังปีใหม่นี้นะครับข้อที่ 2 ก็คือการชะลอการออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีสำหรับรถที่มีใบสั่งค้างชำระเริ่มบังคับใช้ 1 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา ข้อ 4.2 นะครับเป็นเรื่องของสถิติการตัดคะแนนความประพฤติ 9 มกราคมถึง 31 มีนาคมที่ผ่านมาคือรวมๆเกือบ 3 เดือนเนี่ยเกือบ 3 เดือนมีการตัดคะแนนไปแล้วทั้งสิ้นนะครับเกือบ 50,000 คนก็คืออยู่ที่ 47,495 รายนั่นเองครับ
วันนี้เมื่อพร้อมแล้วผมจะขออนุญาต เปิดนะครับในการ ประชาสัมพันธ์ข่าว การ แถลงผลงานในรอบ 6 เดือนตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 31 มีนาคม 2566 ในธีมระดมกวาดล้างปราบปรามยาเสพติดคดีออนไลน์บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังบูรณาการทุกด้านในทุกภาคส่วนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องนำเรียนว่าเป็นตำรวจนะครับก็ต้องมีการดำเนินการ ตามนโยบายนะครับของรัฐบาลโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรี ได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบ.ตร.ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลโดยเฉพาะด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมซึ่งมีผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องยาเสพติดออนไลน์นะครับแล้วก็นโยบายของผบ.ตร. 10 ข้อ ในด้านของการพัฒนานะครับแล้วก็ในด้านของการดูแลขวัญกำลังใจของผู้ใต้บังคับบัญชาก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการแต่ทุกอย่างต้องเป็น ภารกิจนะครับที่รองลงมาจากการ พิทักษ์เทิดทูนและเทิดพระเกียรติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งเราจะถือว่าเป็นภารกิจหลักที่สำคัญที่สุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การยกระดับการให้บริการประชาชนนะครับการดำเนินการทุกมิตินะครับจึงได้เป็นผลของการแถลงผลการปฏิบัตินะครับในรอบ 6 เดือนดังนี้ เรื่องแรกเป็นการกวาดล้างอาชญากรรมที่ผ่านมาทั้งหมดคดีอาญา 4 กลุ่มเรารับคดีไว้ทั้งหมด 420,000 เศษนะครับมีการจับกุมได้ 390,000 เศษนะครับคิดเป็น 93% ผลของการระดมกวาดล้างอาชญากรรมเอาแบบ เร็วๆนี้เลยก็คือเป็นการกวาดล้างอาวุธปืนช่วงก่อนการเลือกตั้ง ในการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 25 มีนาจับกุมอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนได้ 3,116 ราย เป็นของกลางจำนวนทั้งสิ้น 67,980 ชิ้นนะครับมีการระดมกวาดล้าง 2 แบบเป็นการระดมกวาดล้างช่วงก่อนการเลือกตั้งกับการระดมกวาดล้าง ช่วงก่อนวันหยุดสงกรานต์นะครับคือวันที่ 29 มีนาถึง 10 เมษายนซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการระดมผลการระดม อัปเดตที่สุดนะครับเป็นอาชญากรรม 15,000 กว่าคดีผู้ต้องหา 16,000 กว่าคนนะครับ ในส่วนของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเราได้ มีการจับกุมตรงจุดนี้ถือว่า เป็นการดำเนินการตั้งแต่ต้นนะครับก็คือ 6 เดือนเนี่ย 1,284 คดีผู้ต้องหา 1,276 คน นะครับนี่ก็คือเป็นการ ผลของการกวาดล้างอาชญากรรมที่ผ่านมาครับ
ครับ ในด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับ ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมานะครับโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้บูรณาการทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับปปส.และปปง.นะครับมีผลการจับกุมยาเสพติด 152,231 คดี มีผู้ต้องหา 153,315 คนยึดทรัพย์ของกลางจำนวน 620 ล้านบาทและมีการยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะครับ 2,662 ล้านบาท สำหรับ ปริมาณยาเสพติดที่จับได้นะครับยึดได้เป็นยาบ้า 240 ล้านเม็ดครับเฮโรอีน 314 กิโลกรัมยาไอซ์ 8,080 กิโลกรัมยาเคตามีน 2,403 กิโลกรัมยาอี 85,960 เม็ดและโคเคนจำนวน 9 กิโลกรัมครับ โครงการที่2ครับคือโครงการค้นหาผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดและผู้ป่วยจิตเวชเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดจำนวนรวมทั้งสิ้น 271,408 คนนะครับแบ่งเป็นผู้ใช้ผู้เสพที่สมัครใจเข้ารับการบำบัดเนี่ย 213,000 กว่าคนเสพนะครับผู้ป่วยจิตเวชที่มีสาเหตุจากยาเสพติด 35,000 คนเศษนะครับและก็ผู้ป่วยจิตเวชอื่นๆที่ไม่ได้มาจากยาเสพติดนั้น 22,700 กว่ารายครับ โครงการชุมชนยั่งยืนครับชุมชนยั่งยืนนั้นได้มีการจัดอบรมครูกอไก่หรือครูต้นแบบนะครับจำนวน 12 รุ่นผ่านการอบรม 3,391 คน แล้วก็อบรมครูขอไข่หรือครูผู้ได้รับการถ่ายทอดจำนวน 85 รุ่น ผ่านการอบรม 1,381 คนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการสร้างวิทยากรภาคีเครือข่ายลงพื้นที่ชุมชนให้ความรู้ในการดำเนินการตามโครงการชุมชนยั่งยืนและเป็นชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนในชุมชนและหมู่บ้านครับ โครงการหนองบัวลำพูต้นแบบสีขาวปลอดยาเสพติดครบวงจรนะครับอันนี้สืบเนื่องมาจากกรณีที่มีเหตุการณ์ยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูพระท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับส่วนราชการต่างๆจึงได้มาทำเป็นโมเดล นะครับมีการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยแนวคิด Change for Good มีการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์และแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดนะครับ มีการจัดชุดคัดกรองและก็ดูแลผู้ป่วยจิตเวชตั้งทีมผู้พิทักษ์ชุดนาคาพิทักษ์ในกรณีที่มีผู้ป่วยคลุ้มคลั่งและมีการจัดทำข้อมูลท้องถิ่นครับ ในการ re-X-ray นั้นพบผู้เสพ 2,044 คนผู้ค้า 389 คนผู้ป่วยจิตเวช 320 คนนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนอกจากนั้นก็ได้มีการคัดกรองในชุมชนแบบทั่วไปพบผู้เสพอีก 701 คนนะครับ ในการด้านป้องกันปราบปรามนะครับได้สนธิกำลังตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับบนถนนสายหลักสายรองแล้วก็สุ่มตรวจจำนวน 644 ครั้งตรวจพัสดุไปรษณีย์ 6 ครั้งนะครับมีการขยายผล เครือข่ายยาเสพติดยึดทรัพย์แล้ว 2 คดี นอกจากนั้นนะครับได้มีการสุ่มตรวจเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อหาสารเสพติดด้วยเป็นจำนวน 76 หน่วยนะครับ 3,700 กว่ารายมีพบว่าติดยาเสพติดนะครับ 43 รายครับ
ค่ะด้านการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะผลการปฏิบัติค่ะมีการจับกุมผู้ต้องหารวมทั้งสิ้นนะคะ332 รายนะคะมูลค่าความเสียหายรวม 3,638 ล้านบาทค่ะอายัดเงินได้ประมาณ 450 ล้านบาทนะคะสถิติประเภทคดีสูงสุด 5 อันดับแรกซึ่งมีการปรับชื่อใหม่ตามกฎหมายฉบับใหม่นะคะ 1. หลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการค่ะ 2. หลอกให้โอนเงินเพื่อทำงาน 3. หลอกให้กู้เงิน 4. หลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์และ การข่มขู่ทางโทรศัพท์ค่ะ และได้มีการระงับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะบัญชีที่มีความเสี่ยงสูงหรือบัญชีม้านะคะตามประกาศของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินค่ะมีการดำเนินการแล้วนะคะ693 รายระงับไปแล้ว 1,381 บัญชีค่ะและทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ร่วมกันผลักดันกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะในการบังคับใช้กฎหมายฉบับใหม่เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะก็คือพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะโดยมีสาระสำคัญดังนี้นะคะสถาบันทางการเงินค่ะมีอำนาจหน้าที่ในการยับยั้งธุรกรรมทางการเงินที่ต้องสงสัยนะคะรวมถึงธุรกรรมที่เกี่ยวข้องและเกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดค่ะผู้เสียหายสามารถแจ้งธนาคารเพื่ออายัดเงินในบัญชีที่ถูกโอนต่อได้เป็นทอดๆได้ด้วยความรวดเร็วนะคะ ผู้เสียหายสามารถแจ้งความร้องทุกข์ค่ะได้ทั่วราชอาณาจักรนะคะพนักงานสอบสวนผู้รับความร้องทุกข์เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบและมีอำนาจสอบสวนในทุกคดีทั่วราชอาณาจักรค่ะและกำหนดโทษผู้เปิดบัญชีม้าและซิมโทรศัพท์มานะคะ ค่ะ และทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะก็ได้มีการขับเคลื่อนผลักดันค่ะการสร้างภาคีเครือข่ายป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือไซเบอร์วัคซีนนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะในปัจจุบันเรามีการอบรมครูแม่ไก่นะคะหรือวิทยากรต้นแบบไปจำนวนทั้งสิ้น116 นายนะคะแล้วเราก็ขยายไปยังครูขอไข่ค่ะซึ่งประกอบด้วยข้าราชการตำรวจและภาคีเครือข่ายในพื้นที่นะคะปัจจุบันอบรมเสร็จสิ้นไปแล้วจำนวน 4,468 คนค่ะและภายในเดือนนี้ค่ะเราก็จะอบรมเพิ่มเติมอีก56 จังหวัดค่ะก็จะมีครูขอไข่นะคะเพิ่มอีก 3,548 คนเราก็จะมีครูที่พร้อมให้ความรู้แก่เยาวชนประชาชนทั่วประเทศอย่างครอบคลุมค่ะ ค่ะแล้วเรายังมีการปรับปรุงศูนย์รับแจ้งความออนไลน์นะคะ1441นะคะขยายคู่ให้บริการนะคะคู่สายเป็น15คู่สายค่ะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังมีการนะคะสร้างความร่วมมือนะคะกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะคะโดยเฉพาะกับเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะในการประชาสัมพันธ์สร้างสื่อภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะผ่านทางทุกช่องทางการสื่อสารในเครือ CP ค่ะไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายมือถือ True Move H นะคะ 7-Eleven ห้างแมคโครและโลตัสค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีการสร้างความร่วมมือกับปตท.นะคะแล้วก็ BTS ในการติดตั้งป้ายเตือนภัยให้แก่ประชาชนค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานต่างประเทศค่ะเปิดปฏิบัติการเชลเกมนะคะซึ่งเป็นคดีที่เกิดขึ้นที่อเมริกาเกี่ยวกับ call center เมื่อ 2 ปีก่อนนะคะมีจำนวนคดีถึง 72,000 คดีมูลค่าความเสียหายกว่า 3,000 ล้านเหรียญค่ะโดยประเทศไทยค่ะเป็นฐานในการเปิดบัญชีม้านะคะแล้วก็เป็น เพื่อใช้ในกระบวนการฟอกเงินเพื่อโอนเงินกลับไปยังคนร้ายที่อยู่ต่างประเทศค่ะ
ครับด้านการจราจรนะครับมีอยู่ประมาณ3ด้านนะครับ ด้านแรกจะเป็นเพิ่งสดๆร้อนๆนะครับเป็น MOU ที่ทำร่วมกับกรมการขนส่งทางบกเมื่อ ที่ผ่านมานะครับก็มีผลบังคับในเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลในเรื่องของใบสั่งและการออกใบกำกับภาษีประจำปีนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เดือน เมษายนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นทุกท่านก็จะต้องมีการระแวดระวังนะครับใบสั่งที่หลงลืมไม่มีการจ่ายก็อาจจะได้รับแค่สำเนา ใบเสียภาษีประจำปีเพื่อที่จะให้ไปชำระค่าใบสั่งก่อนถึงจะได้มาเป็นตัวจริงมีผลนะครับภายใน1เดือนนะครับตรงจุดนี้ก็จะมีเรื่องมาตรการการตัดคะแนนความประพฤตินะครับสำหรับทางคนที่ผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายจราจรในด้านต่างๆต่างข้อหากันตัดตั้งแต่1แต้ม2แต้ม3แต้มนะครับซึ่งผลของการ ตัดคะแนนความประพฤตินั้นมีผู้ถูกตัดไปแล้วนะครับ 47,495 ราย แต่ยังไม่มีการสั่งพักใบอนุญาตนะครับเพราะยังไม่ถึง12แต้ม โดยเฉพาะใบสั่งต่างๆที่ได้มีข้อหาที่กำหนดไว้นะครับจะมี จำนวนจังหวัดที่มีการถูกตัดคะแนนมากที่สุดอันดับ1ก็คือกรุงเทพมหานคร อันดับ2คือจังหวัดชัยนาทและเพชรบุรีตามลำดับซึ่งเป็นจังหวัดที่มีกล้องนะครับจับ speed limit ความเร็วนะครับส่วนข้อหาที่มากที่สุดที่เรามีการบันทึกการตัดคะแนนก็คือใช้รถไม่แสดงเครื่องหมายภาษี และก็มีการไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับแล้วก็ ใช้รถโดยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ